สวัสดีครับผม พบกับเพจกับข้าวเหนือของกิ๋นเมืองแหมหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เฮาจะทำยำหน่อไม้ไร่ใส่น้ำปูนะครับผม หอมก็กิ๋น เหม็นก็กิ๋นเนาะ เพราะว่ามันเป๋นของมักของคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้ยำหน่อไม้ไร่ใส่น้ำปูจะทำสูตรจังหวัดพะเยานะครับผม ไปติดตามกั๋นดีกว่าว่าขั้นตอนจะเป๋นจะใดพ่อง
พี่สาวครับ สวัสดีครับปี้ครับ
ปี้เคยกิ๋นยำหน่อใส่น้ำปูแม่นก่อ <laughs> ร้องเพลงเข้ามาเลยนะเจ้า <laughs> วันนี้เฮาจะเยียะยำหน่อไม้ แล้วก็ใส่ผักพื้นบ้านแหมแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่เพจกับข้าวเหนือของกิ๋นเมืองนะครับ แหมหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เฮาจะเยียะยำหน่อไม้ไร่ <laughs> หน่อไม้ไร่เฮาซื้อในตลาดมานะครับผม เครื่องปรุงก็บ่ยากเลย อย่างตี้หันนี่นะครับ พริก หอม กระเทียมนะ ใบก่อมก่อ และก็น้ำปูนะครับ ห้ามขาดเลยเด็ดขาด น้ำปูซื้อในตลาดเหมือนกั๋น ตลับละ 40 บาท หรือกับละ 40 บาท ว่าแล้วคั่วพริกกั๋นดีกว่า
คู่น้ำพริกเหมือนอย่างเมื่อวาน
ช่วงระหว่างรอพริกสุกกับกระเทียมสุกนะครับ เฮาก็มายักหน่อ <laughs> กำว่ายักหน่อก็คือยักหื้อมันเป๋นเส้นอย่างตี้หันนี่แหละครับผม ส่วนปลายหรือว่าต้นมันก็คือ เฮาก็เอามีดเนาะมาสับๆๆ หื้อมันเป๋นเส้นเดียวกั๋นเลย อย่างตี้หันนี่แหละครับ อุ้ย น่ากิ๋นขนาดเลย แล้วก็ตัดหื้อมันเป๋นกำๆ ส่วนหางเนี่ยก็ตัดแล้วกำปื้นไปเลย <laughs> นี่พริกเริ่มสุกแล้วก็สุกแล้ว หลังจากคั่วพริกแล้วเฮามาต๋ำเนาะ โขลกพริกหื้อละเอียดนะ <laughs> หรือว่าต๋ำพริกหื้อแหลวนะครับ นี่อย่างตี้หันนี่นะครับ มาควัดน้ำปูมา แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกับพริก แล้วก็ต๋ำแหมรอบนะครับผม ต๋ำหื้อมันเข้าเลยเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเลย จากนั้นเฮาก็เอาหน่อตี้เฮายักเนี่ยใส่ลงไปต๋ำ นี่ หลังจากนั้นเฮาต๋ำพริกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาหน่อนะมาซอกกับพริกตี้เฮาต๋ำตะกี้นะครับ ขาดบ่ได้คือผงชูรส แล้วก็น้ำปลาครับ สูตรอยู่ในครกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเฮาก็เอามาผสมในชามครับ เป๋นไงบ้างครับเมนูวันนี้ <laughs> ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู แล้วก็ใส่ใบขิงลงไปเนาะ ใบขิงนี่คืออร่อยเลยอะ หอมเนาะ แล้วก็ใส่ใบก่อมก่อลงไปครับผม คนให้เข้ากันกับใบขิงเลย นี่ น่ากิ๋น น่ากิ๋น เตรียมข้าวฮ้อนๆ ไว้เลยเน่อ แล้วก็จัดแต่งจานหื้อน่าทาน ตักลงไปเลย ใส่จานลงไปเลย นี่ครับ หน้าต๋าน่าทานก่อครับผม ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู จะหื้อดีจะต้องมีผักแกล้มตวยนะครับผม ผักแกล้มของเฮาก็คือผักปูหญ้าของเฮานั่นเอง ผักปูหญ้าจะหื้อรสชาติออกเปรี้ยวแล้วก็เฝื่อนน้อยๆ ครับผม ทานแล้วดีต่อสุขภาพครับ
นี่เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับยำหน่อไม้ไร่ใส่น้ำปู รสชาติจัดจ้านนะครับ น้ำปูจะหื้อมีความรู้สึกว่ามีความเค็มน้อยๆ นะครับ หน่อจะมีความหวานน้อยๆ นะครับ เพราะว่ามันเป๋นหน่อไร่นะครับ แล้วกิ๋นกับผักปูหญ้าจะหื้อรสชาติฝาดๆ เฝื่อนๆ น้อยๆ นึ่งแต่อร่อยครับ แล้วกิ๋นกับผักกอมก่อจะหื้อรสชาติสดชื่นเนาะ ผักก็มีประโยชน์ตวย ช่วยต้านมะเร็งนะครับ เจอกั๋นคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ และก็แชร์หื้อตวยนะครับผม บ๊ายบายครับ